ครับช่างใช่ครับ รถผมจอดเสียอยู่หน้าร้านดำเกิงโภชนาครับครับผม ยังไงก็ช่วยรีบๆหน่อยนะครับครับ ครับผมครับ เฮ้ย โอ้ เจ้าที่แรงนะเนี่ย
อืมผมคนครับจะตกใจไปทำไมความหล่อเราใกล้เคียงกันจะตาย รถมีปัญหาเหรอครับ
ใช่ครับ
ถนัดนักเรื่องรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อรู้หมดครับ
จริงเหรอครับ
ให้ผมช่วยแล้วกัน
เชิญเลยครับ
เฮ้ยฝากระโปรงตรงไหนอะ
อ้าว กดตรงนี้ครับ
เออ เออนี่เออเดี๋ยวผมดูเครื่องให้นะครับ ปกติดีนี่ครับ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะครับผมดูแล้วนะครับติดเลยนะครับ
ครับผม พี่เป็นไรป่ะครับ
โอ้โหโอ้โห แล้วก็ไม่เอาหัวออกก่อน เออถ้าแบบนี้ผมว่ารอช่างดีกว่านะครับ
ครับผมก็ว่าดีครับ
ครับ
จ้าฟ้า จ้าจ้ารถพี่เสียจ้าฟ้า
เนี่ยนะหมอตูนที่แย่งคุณฟ้าไปจากหมวดหมูอ่ะ ไม่น่าเลยคุณฟ้า
ไม่น่าทิ้งหมวดหมูเลยใช่ไหมลูก
ไม่น่าตัดสินใจยากเลยเป็นส้มโอนะส้มโอก็เลือกหมอตูน
นี่หมวดหมูแกยังโกรธที่เขาแย่งคุณฟ้าไปอีกเหรอ
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ แต่พี่น่าจำไม่ได้หรอกครับหมอตูนคนนี้เขาเคยทำร้ายคุณฟ้าจนคุณฟ้าต้องไปแจ้งความที่สอนอเรามาแล้วนะครับ งานนี้เนี่ยนะผมจะแก้แค้นคืนให้กับคุณฟ้า
แก้แค้นก็คุณฟ้าเป็นคนไปคืนดีกับหมอตูนเองไม่ใช่เหรอ
นี่แหละผมถึงต้องแก้แค้นเลยครับโอ้ยโดนทำร้ายขนาดนั้นยังกลับไปคืนดีเขาทำไม
โอ๊ย แบบนี้เขาไม่เรียกว่าแก้แค้นแล้วหมดหมูแบบนี้เขาเรียกว่าแพ้แล้วพาน
เออมันเหมือนกันแหละเซมเซมพวกเอ้ย นะครับช่วยหาวิธีแก้แค้นให้หมอตูนด้วยหน่อยนะครับ
ไม่รู้
ลองแผนผมไหมครับ
โอ้ย โอ้ยประชิดอะไรขนาดนี้เนี่ย
มีแผนพูดไปเดี๋ยวพอรถหมอตูนซ่อมเสร็จนะใช่หมวดหมูหาจังหวะตอนที่รถหมอตูนวิ่งสักร้อยแปดสิบแล้วกระโดดตัดหน้าให้รถชน
เอา
ขณะนั้นหมวดหมูก็จะชักแงกแงกแงกอยู่หน้ารถพอหมอตูนเปิดประตูมาเห็นตอนนั้นหมวดหมูน่าจะตายพอดี ทีนี้แหละความผิดก็จะฝังใจหมอตูนไปตลอดชีวิต
สะใจจริงวะไอ้บ้า บ้าเหรอแล้วฉันวิ่งไปชนรถตายทำไมเลยเนี่ยตายฟรีเนี่ย
ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะครับหมวดหมู
ยังไง
หนึ่งหมวดหมูตายสองหมวดหมูเกิดใหม่เผื่อคุณฟ้าเขาจะมาสนใจหมวดหมูบ้าง
โอ้โหยังจะแถมาดึงเปียทีนึงสิ
ไม่เกรงใจ
ลองวิธีนี้ดูไหมคะ
เอานี่หนูนี่จะเล่นด้วยเหรอครับเนี่ย เอ้าทักแค่นี้หายไปไหนแล้วครับ
มีมีแผนค่ะ นี่จะไปจีบหมอตูนแล้วยั่วให้เขาคลั่งไคล้ในตัวนี้ จากนั้นนี่ก็จะทิ้งเขาทำให้เขาอกหักช้ำรักเหมือนที่หมวดหมูเป็นไงคะ
แผนนั่นของแกเนี่ยฟังดูไร้สาระนะ
แต่หมูชอบดีนะครับ ฟังดูแล้วมันซาดิสดีอะพี่ คราวนี้ไอ้หมอตุนเนี่ยนะมันจะต้องอกหักช้ำรักปวดไปถึงขั้วหัวใจของมันเหมือนที่ผมเคยเป็นมาก่อน
เซ็ง แผนก็ชั่วอยู่แล้วยังหัวเราะแบบตัวโกงอีก นี่ยายนี่ แกจะทำแบบนี้ทำไมฮะ
เห็นใจพี่ใช่ไหมคะ
นี่เห็นแก่เงิน ไปคิดค่าจ้างพันหนึ่งนะคะ
โอ้โห พันหนึ่งเลยเหรอ เอาก็ได้ครับ เดี๋ยวคนหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย หลบกันตัวรีบเลยนะเราอะ เจอแล้วซ่อนอยู่ ทั้งเดือนเลย แต่เดี๋ยวก่อนต้องสัญญาก่อนนะว่าจะทำให้หมอตุลเนี่ยมาเสียใจเหมือนที่พี่เคยเสียใจกับคุณฟ้ามาก่อน
นี่สักอย่าง
สัญญา
สัญญา ใช่ผมอยากจะช่วยด้วยสัญญาน้องนี่ดิ
โอเคสัญญานะ
สัญญา
ขอบคุณครับ หมอตูน
มาเลย มาด ไอ้มาก เรียกไม่ได้ยินเหรอไอ้มาก
นี่แม่แม่ไม่ต้องโวยวายนะหนูบอกแม่แล้วไงถ้าหนูจับแม่ได้อีกหนูจะไปประกันแม่แล้วอะ
นี่แม่เป็นแม่แกนะแกมาปล่อยให้แม่อยู่นี่ได้ยังไงอะแกลืมไปแล้วเหรอ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน แม่พันสี่ตาราง
รักแม่ที่สุด
รักลูกยิ่งกว่าชีวัน
แม่อย่าพูดอย่างนั้น หนูใจ ไม่ดี
มาเป็น เด็กดีขอพันสี่ประกัน
เพื่อแม่นั้นเอาวะสองพันฝากไป โอ้โหแม่ ร้องเพลงต้องเคิร์ฟอย่ามาโทษไม่เอา
นี่แม่ลูกคู่นี่เพิ่งไปดูละครเวทีมาใช่ไหมคะเนี่ยมีร้องเพลงตื้อกันด้วย
มากไหนๆก็ควักแล้วให้มาเถอะมาปล่อยแม่นี่ให้ประกันแม่ไปเถอะนะ
ไม่เอา
อุ่นใดๆ
ลอยเอาเอาอีกแล้วขยันอุ่นโอ้โหแม่นี่แม่เชื่อหนูนะ แม่อยู่ไว้ก่อนเลยเย็นๆหนูประกันให้เองโอเคไหมแม่
อุ่นใดๆ
อีกแล้วอีกแล้วอุ่นใดๆอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ย ผู้กองครับ คดีทะเลาะวิวาทครับ
โอ้โห นี่จ่ายอเข้าไปห้ามเขาเรื่องไงนะครับถึงโดนลูกหลงหน้าแดงขนาดเนี้ย
อ๋อเปล่าหรอกไอ้จ่าสิงห์มันวิ่งชนฉันที่หน้ากระแทกกระแทงน้ำทั้งปี
แล้วนี่พวกคุณสองคนทะเลาะกันเรื่องอะไรคะทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย
จะเป็นเรื่องอะไรผู้ชายสองคนทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงแน่นอน
ไม่ใช่ครับ
งั้นก็เรื่องฟุตบอล
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
เรื่องอะไรวะ ไอเนี่ยจะข่มขืนผม ฮะ ผมขอแจ้งความจับมัน เฮ้ย บ้าเหรอแกจะข่มขืนฉัน ปุ๊ดเฮ้ย งั้นผมขอแจ้งความจับเหมือนกันครับ โอ้โห นี่ต่อหน้าตำรวจนะ ยังกล้าโกหกเลยเหรอปุ๊ด
เดี๋ยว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 นี่ขนาดในสอนอยังกล้าทะเลาะกันอีกเหรอ เดี๋ยวจับเข้าคุกให้หมดเลย ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นคะจ่า
ไม่รู้เหมือนกันละครับ ผมไปถึงเนี่ยสองคนนี้กำลังต่อยกันอยู่เลยครับ แล้วแถวนั้นนะไม่มีพยานสอบถามได้เลยครับ
รันว่าต้องมีหนึ่งคนที่โกหกนะ
ใช่ แล้วคนที่โกหกนะก็คือคนที่กำลังแอบตุ๊ดอยู่ แต่ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นตุ๊ดนะไอ้คนนั้นแหละคือคนก่อเรื่อง
แล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงอะคะว่าใครกำลังแอบตุ๊ดอยู่
ไม่ยากหรอกครับหมวด ก็สอนอเราเนี่ยมีเครื่องพิสูจน์ตุ๊ด
โอ้โหไม่ต้องเลยแต่ละคนมองแค่คนเดียวเลยไม่เอาทุเรศไปทำ
มาดมานี่หน่อยสิ
ฮะ แม่มีแผนเหรอ
อุ่นใด
ๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
อุ่นอกอ้อมอ่ะ
จับมือพ่อ ไม่ต้องอุ่นแล้วแม่ปล่อยให้บูดไปเลย
แม่ปล่อยแม่
นี่ขยันร้องเพลงแล้วก็จะออกซิงเกิลแล้วไง ไม่เอาไม่เอานะ
นะ
ใช่ครับช่าง ตรงเข้ามาในซอยสำราญโรจน์เลยครับใช่ครับผมนั่งรออยู่ใกล้ๆรถนี่แหละครับ ครับผมครับ
คุณหมอค่ะ <laughs> เอาโค้กมาฝากค่ะอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับโค้กเย็นๆสักแก้วหนึ่งชื่นใจนะครับหมอ
ขอบพระคุณครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> สิบห้าบาทครับ ถ้าติดคอไม่ต้องทอนนะครับ ตามสบายรอช่างครับ
จิ๊ดสมโอแล้วน้องนิ้งอยู่ไหนอะเมื่อไหร่จะลงมือสักที
ใจเย็นๆสิหมวดหมู จะส่งน้องมานีไปจีบหมอตูนเนี่ยนะ ก็ต้องมีการ modify กันนิดนึง
modify ยังไงอะ
อย่างนี้ไงคะ
จริงทำไมแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดขนาดนี้อ่ะเอ้ยน้องสาวพี่จะไปเป็นพริตตี้ขายแหนมที่ไหนจ๊ะ
จีบเขาทั้งทีก็ต้องลงทุนหน่อยสิคะคอยดูนะหมวดหมู เงินพันขโมยหมูเนี่ยไม่เสียเปล่าแน่นอน นี่จะยั่วให้หมอตูนหลงรักนี แล้วก็สลัดเขาทิ้งให้ดู
ผู้กองครับไม่คิดจะห้ามน้องนีเลยเหรอครับ
ห้ามก็ไม่หาดิ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจนีจะจีบหมอตูนยังไง
ลืมตา
สู้
ลืมตา
ระวังสะดุดนะ
สวัสดีค่ะคุณพี่สุดหล่อ คุณตูนเป็นหมอ ช่วยตรวจอาการให้หน่อยสิคะ พอดีว่าช่วงเนี้ยนี่รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยค่ะ
เออจะให้ตรวจอาการใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมว่านั่งเก้าอี้ตัวนู้นจะดีกว่านะครับ
นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ คุณตูนจะได้รู้สึกถึงความรุ่มร้อนในตัวนี้ ที่มันกำลังลุกซ่า
โอ้โห เจอน้องนีลุกซ่า หมอตูนลุกหนีเลย
นั่งห่างอย่างนี้ตรวจถนัดเหรอคะ
เออผมว่านั่งห่างอะดีแล้วครับ
แหม
โอ้ ใครมียาลมยาดมยาหมองมั้งครับเนี่ย เห็นหนูดีจีบหมอตุลแล้วจะเป็นลมทนไม่ได้ครับ
มันบัดสีบัดเถลิงไปเหรอพ่อ
ลุกๆนั่งๆอย่างนั้นอย่างก็เล่นเก้าอี้ดนตรีนะแม่คุณ
คุณนี้ครับ คือไม่ทราบว่า จะลุกตามมานั่งใกล้ๆผมทำไมครับ
ความจริงแล้วอะค่ะนี่แอบชอบหมอตูนมานานแสนนานแล้วนะคะเนี่ย
โอ้โห แต่เรา เจอกันยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ
โอ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาเจอคนที่ใช่นะคะ หนึ่งนาทีอ่ะก็เหมือนหนึ่งปี เป็นแฟนกับนี้นะคะหมอตูน
เออ ไม่ได้ครับ คือ ผมมีแฟนแล้วครับ
ก็เลิกได้นี่คะ
เฮ้ย
แฟนหมอตูนอ่ะก็คงจะเป็นพยาบาลติ่มๆสักคนหนึ่ง คงจะเปรี้ยว แล้วเซ็กซี่ แล้วก็ฮอต สู้นี้ไม่ได้หรอกค่ะ
น้องมานีนี่เล่นละครเก่งๆนะคะแถมยังน่ารักอีก น้องของเรานี่สุดยอดเลยนะคะผู้กอง นี่น้องของเราเหรอน้องที่แย่ หนีแต่น้องที่ตก
เลิกกันกันสักที
เอ่อ คือ
คะ
คุณนี้ครับ
คะ
ผมขอพูดตรงๆนะครับ ถ้าคุณนี้ไม่สบายอยากจะให้ผมตรวจจริงๆเนี่ย ผมว่าเชิญที่โรงพยาบาลจะดีกว่านะครับ อย่าทำอย่างนี้เลยครับ ผมไม่สะดวกใจจริงๆครับ อ๋อ ช่างมาพอดีเลยเออเดี๋ยวผมขอไปคุยกับช่างก่อนแล้วกันนะครับ
น้องนีจ๋าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะจ๊ะตื้อจืดไปอีกนิดนึงเดี๋ยวไอ้หมอตูนเนี่ยมันก็เผยท่าแท้มาแล้ว
เอาเงินคืนมาเลยค่ะหมวดหมู นี่ไม่ทำแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ยั่วไงก็ไม่สำเร็จสักทีเขาไม่สนใจนี่เลย สงสัยว่าคงรักแฟนเขามากๆเลยนะเนี่ย
อีกสักนิดนึงนะ
หนีแล้วล่ะยายนีจะได้เลิกยั่วเลิกจีบสักที
เลิกยั่วแต่ไม่เลิกจีบ นี่จะไม่จีบเพื่อแก้แค้นให้กับหมวดหมูแล้วค่ะ
เอ้า
แต่ว่านี่จะจีบที่ตัวนี้เอง นี่คิดว่านี่ชอบเขาค่ะ
ตกลงน้องนีชอบหมอตูนจริงๆเหรอครับ มันมีดีกับพี่ตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิครับหมอตูนก็แค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ใช่
ที่เป็นหมอหน้าตาดีมีรถขับ
ก็ไม่เคยขอข้าวกล่องแม่มากินสักที
โอ้ยคนว่าอยู่ทางโน้น
โอ้เลยแกจะชงทำไมเล่า
หมวดหมูก็ต้องทำใจยอมรับหน่อยนะคือคุณหมอเนี่ยเขาทั้งหล่อทั้งดูดีทั้งมีการศึกษาอุ๊ยพูดแล้วก็อยากทำความรู้จักจังเลย
เดี๋ยว นางนอติดปีกพูดไม่ได้นะถลาก็หาผู้ชายอย่างเดียวเลยนะแก
พี่หมูคะ นี่ไม่ได้ชอบคุณตูนหรอกค่ะ อย่างเนี้ย เขาเรียกว่ารักจากใจ นี่แหละ สุภาพบุรุษตัวจริงรักเดียวใจเดียวไม่โลเล ผู้หญิงที่ไหนไม่รักก็บ้าแล้ว คอยดูนะคะ นี่จะทำให้เขาชอบนี้ให้ได้
น้องนีเดี๋ยวก่อนน้องนี พี่นาครับใจคอพี่จะไม่ห้ามน้องนีเขาหน่อยเหรอครับทุกทีก็เป็นห่วงน้องนีเป็นจะเป็นจะตายอ่ะ
ไม่หรอกหมวดปล่อยเขาเถอะยายนีอ่ะโตแล้ว
ตายละ ต้องรดเหงื่อท่วมตัวนะคะเนี่ยเดี๋ยวนี้เช็ดเหงื่อให้
เออไม่เป็นไรครับ ผมผมแค่ยืนเฉยๆอะครับเออคนที่ซ่อมแล้วเหงื่อแตกน่าจะเป็นพี่ช่างมากกว่าครับ
เฮ้ย
แกหาอะไรของแกยายจี๊ด
หาผ้าไปซับหน้าช่างไงผิวดำมันเนี่ยโดนใจจี๊ดจริงๆเลย
โอ้โห
คุณตูนคะเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่นี่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าเป็นแผนชั่วร้ายของหมวดหมูเขาอะค่ะ
แล้วหมวดหมูจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรครับ
เออเรื่องนั้นช่างมันนะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะแล้วก็ให้โอกาสที่นี้ได้ทำความรู้จักกับคุณตูนอย่างจริงจังนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับ ถ้าคุณนีอยากเป็นเพื่อนกับผมจริงๆเนี่ยผมยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ แต่ถ้าจะเป็นมากกว่านั้นเนี่ยคือผมไม่
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ มีรู้แล้ว ว่าคุณตูนมีแฟนแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คงไม่อยากให้คุณตูนไปเลิกกับแฟนเมื่อมาคบกับนีอะไรอย่างนี้หรอกค่ะ
ครับ
นีขอแค่ เป็นกิ๊กกับคุณตูนได้ไหมคะ
โอ้โห หมอตูนนี่เกิดมาเป็นศัตรูหัวใจของหมวดหมูจริงๆแย่งคุณฟ้าไปคนหนึ่งเนี่ยนี่จะเอาน้องนีอีกคนนะเนี่ย
ไอ้วุฒิแกนี่เป็นศัตรูแห่งความปองดองจริงนะหมวดหมูแกไม่ต้องเชื่อ
แกจะเอาไงฉันแน่ว่าไอ้หมอตูน
เฮ้ย
คุณตำรวจเมื่อไหร่จะจับมันนาทีเนี่ยผมบอกไงว่ามันเป็นตุ๊ดมันจะพยายามข่มขืนผมหยุดโกหกเลยแกน่ะเป็นตุ๊ดไม่ต้องทำตัวแอปแมนเลยนะ
พอเลยอยู่ตะกูนั่นแหละ
โอ้ย
อะไรอ่ะอ๋อคือฟังเขาเถียงกันอยู่นานมันเคลิ้ม
เอาล่ะค่ะในเมื่อไม่มีใครยอมรับผิดเนี่ยเราก็ทำอะไรต่อไม่ได้ก็คงต้องปล่อยตัวพวกคุณไปค่ะเชิญค่ะ
ปล่อยไม่ได้นะครับ
ไอ้มาดไอ้มาดทำอะไรไร้สาระเนี่ยปล่อยแม่ออกไปดีกว่า
ประธานโทษครับคุณครับ ก้นคุณหิวมากเลยครับ
ทำไมคะ
กินกางเกงไปครึ่งตัวแล้วครับ
จริงเหรอ
จริงฮะ โอ้โหเสียงดังปึ๊ดขาดจนตัวในแล้วมึงเอ่อจ่ายยอดครับ ช่วยผมพิจารณาหน่อยเถอะนี่มันคางคก หนังกลับหรือเปล่าตัวมันเลื่อมทีเนี่ย
ไม่ใช่มันธรรมดามันทุเรศลูกตาด้วย
อะไรดินทากันนะ
เปล่าเปล่าเปล่า
นี่ ทั้งสองคนเลย ไม่ยอมรับผิดฉันไม่ว่านะ แต่ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นกระเทยเนี่ยฉันรับไม่ได้จริงๆ
เดี๋ยวก่อนครับ นี่มันตำรวจคนเมื่อกี้ป่ะ
ปากเสีย ตบปากแตกเลย ฉันไม่ใช่คนเมื่อกี้ ฉันคือร้อยตำรวจเอกตุ๊ดปลอมตัวมา
ใครบอกไม่อยากเล่นเนี่ยแหมจัดมาซะเต็มเหนียวใช่ไหมสเมนต้า
คือจริงๆก็ไม่จะเล่นนะนะแต่ต้องจัดแล้วต้องจัดให้เต็มเหนียวให้เต็มที่ดูนะพี่พยายามลอกคราบกระเทยสองคนนี้ออกมาให้ได้คอยดู
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เพลงหนึ่งแจ่มๆเลยสเมนต้า
จัดไปเลยชัย
โอเค ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสด ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินแมงวันเป็นอาหารและกินของหวานนั่นคือแมงกุจี เขาเคยเป็นขี้ทูดขี้ทั้งนะเธอ อบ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 ไม่กินแมงวันสักเธอทีละฉันจะตบให้เธอ
จะกินแมงคืนจะกินแมง
อะไรอ่ะ ใช่เลย คุณทำอะไรเนี่ย
กระซิบกระซิบ
โอ้โหกระซิบอะไรล่ะกินไปครึ่งหูแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ ร้องเพลงอะไรเนี่ย ก็แตกเลย
โอ้ยงั้นผู้กองร้องเองร้องเอง
ทำอะไรอ่ะร้องเพลงอะไรอารมณ์เสียหมดเลย
โอ้ย
ทุเรศจริงเชียวไม่รื่อเริงบันเทิงใจพวกเราชาวสีม่วงใช่ไหมใช่ไหมพวกเรา
ใครพวกแก ไอ้คังคกหนังกลับ
ว่าสเปนต้าสเปนต้าจี๊ดใจ แค่เกิดมาก็อาภัพพออยู่แล้วแต่มันต้องมาดูถูกเหยียดหยามกันด้วย มาพวกเรามาช่วยรวมพลังร้องเพลงชาวเกย์พวกเราดีกว่า
เอาดิเอาดิ
แสงตะวัน แสงจันทร์แสงดาว ห่างห่าง เป็นประกาย จากตัวฉัน เป็นเพียงแสงไฟ ใจริบหรี่ อยู่ในแสงเทียน
เลิกเล่นไร้สาระกันได้ละ
อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหนพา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  ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร พาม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 เฮ้ย
มันผิดตรงที่คุณจะไปข่มขืนเขานี่แหละ
คุณตำรวจจับมาเลยครับผมไม่ได้ตุ๊ดซะหน่อย
พี่ตุ๊ดเหรอเมื่อกี้ที่เรือระบำโหงร่อนเนี่ยฮะมันตัวอะไร
ก็ได้ก็ได้ หนูยอมรับผิดก็ได้หนู
เห็นไหม
ตุ๊ด
นั่นไง
แล้วทำไมต้องจ้องจับผิดหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันไม่ได้ผิดหรอกนะคะแต่สิ่งที่คุณทำต่างหากที่ผิด
ใช่ แกมาข่มขืนฉัน
จะไม่ข่มขืนได้ไงดูสิหุ่นอะหน้าเอิมขนาดเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
อดใจหน่อยอดใจหน่อยโอ้โห
จริงจะเอามามามาพอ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  ไปลงบันทึกประจำวันแล้วไปหมูเจี๊ยบจัดการดิ
มามา
จริงเลย
ไปไป
ไปไป
ผู้กองคะ รันไม่คิดเลยนะคะว่ารันจะต้องมาพูดคำนี้กับผู้กองค่ะ
อะไรเหรอ
รันต้องขอบคุณผู้กองมากนะคะที่ช่วยปิดคดีนี้ ถึงแม้ว่าจะแต่งตัวทุเรศ ท่าเต้นก็อุบาทหน้าตาชวนอ้วกขนาดไหนเนี่ย
เอาหยุดกระจายหยุดกระจายพี่ว่าขอให้พอแค่ว่าขอบคุณดีกว่านะ
อ๋อ
คำหลังไม่ต้องมันไม่รื่นเริงบันเทิงหูพี่เลยนะสมันตาจี๊ดใจอ่ะ โอเคป่ะชัย
ฮะ
จัดเพลงโรแมนต์แบบเซ็กซี่อยู่ดิ
ได้เลยจัดให้
มาก
เอ้ยเตรียมตัวนะ
พิภพมัจจุราชใครถึง ชีวิตสวรรค์ตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วพยายมว่าไง
ศพมันไปไอ้ต้องโลกัน
ต้นงิ้วนะ แทงทุกวันทุกวันสวรรค์ สวรรค์
กระเทย กระเทย ตีศอกเลย
เย็นนี่สอนอพอง
จะบ้าพากระเทยไปลงกระทะทองแดงเขาบอกมันกันอยู่สองคนเนาะ
นี่หมอตูนหมอตูนเคยแย่งคุณฟ้าไปจากผมทีนึงแล้วนะครับ นี่หมอตูนยังคิดจะแย่งน้องนีไปจากผมอีกเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับหมุนหมู ผมว่าหมุนหมูเริ่มเลอะเทอะไปใหญ่แล้วนะครับ ผมไม่เคยคิดจะแย่งน้องนีไปจากหมุนหมูเลยนะครับ
ใช่ค่ะหมอตูนไม่ได้แย่ง เพราะใจของนีอยู่ที่หมอตูนอยู่แล้ว หมอตูนคะนี่ขอเป็นสไปเดอร์แมนให้หมอตูนได้ไหมคะ นี่จะได้มีเยื่อใยให้หมอตูนตลอดเวลา
น้องผู้กองนี่เน่าจับใจจริงๆเลยครับ
น้องนีครับที่น้องนีบอกว่าจะไปเป็นกิ๊กกับหมอตูนเนี่ยน้องนีพูดเล่นใช่ไหมครับ
พูดจริงสิคะ ไม่เชื่อถามผู้หญิงคนไหนก็ได้ไม่ว่าใครก็ต้องเลือกหมอตูนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แหม นางนอคู่ช่างประจบ รอจังหวะเสนอหน้าอย่างเดียวเลยนะครับใช่
หมอตูนคะ ถึงแม้ว่าหมอตูนจะแต่งงานแล้ว มีลูกมีเมียแล้วแต่นี้ก็ยังเป็นเมียน้อยหมอตูนดีกว่าเป็นแฟนหมวดหมูค่ะ
ไม่พูดแทงใจทำกันขนาดนี้นะ รับไม่ได้หมูไม่อยู่แล้วหมูจะไปหมูจะไป
คนอย่างหมวดหมูต้องโดนอย่างนี้แหละสะใจเว้ย
สนุกมากใช่ไหมใจนี
พี่นายรู้แผนของนี่เหรอ
ฉันรู้ตั้งแต่วิธียั่วของแกแล้วยายนีฉันเป็นพี่แกนะฉันรู้สิว่าแกกำลังคิดอะไรอยู่
เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ นี่พูดเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
ใช่พูดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ใช่ครับมันเรื่องอะไร
เฮ้ย แล้วพี่วุฒิจะถามซ้ำทำไมเนี่ย
ตามตามกระแสอยากมีส่วนร่วม
นี่ต้องขอโทษหมอตูนด้วยนะคะ ที่นี่ทำไปทั้งหมดเนี่ยนี่แค่อยากสั่งสอนหมวดหมูเฉยๆอะค่ะ คือนี่เกลียดผู้ชายแพ้แล้วผ่าน พอเจอผู้หญิงไม่สนใจก็โทษนู่นโทษนี่อย่างหมวดหมูเนี่ย
นั่นแสดงว่าหนูนีเนี่ยแกล้งชอบหมอตูนใช่ไหมครับ
คุณนีนี่อำแรงนะครับ แล้วถ้าเมื่อกี้ผมเกิดตอบตกลงว่าให้คุณนีเป็นกิ๊กผมอะ จากหมอคงไม่กลายเป็นหมาเลยเหรอวะ
เออ แล้วนี่หมวดหมูเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้วิ่งเตลิดเปิดเปิงสติเสียไปเลยกลัวจะโดนอุบัติเหตุนะนี่ครับ
โอ้ยคนนั้นดวนแข็งไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันอยู่นี่เฮ้ย โอ้ยยินดีก่อนเลยนะไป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 
ผู้กองเจ้าเสน่ห์ยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะ